คุณมงคล เอฟ ซี เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร ส่งเหรียญมาขาย ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก จ่ายไม่ต่ำกว่า หกพัน บาทกันเลยทีเดียว ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านฮะ เข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญอ่ะต่อเนื่องกันเลย เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ป.ปลาพา เอฟ ซี ทางบ้าน มาดูมาดูเหรียญที่บรรจุอยู่ในกล่องนี้ถูกส่งมาจากคุณมงคล เอฟ ซี เขตลาดพร้าวคาดว่ากล่องใน เอฟ ซี ฮะตามที่แอดมินแจ้งมาฮะป.ปลาจ่ายไปกล่องนี้จ่ายไปราวๆสัก โอ้โหก็ น่าจะประมาณสัก หกพัน บาท หกพัน บาทได้เหรียญอะไรมาบ้าง เอฟ ซี ฮะตัวติดผลิตน้อยหายากเหรียญที่ได้รับความนิยมหรือเหรียญที่ช่องของป.ปลา ไม่ได้ประกาศรับซื้อใครรับผิดชอบฮะจ่าย หกพัน บาทถ้าเป็นเหรียญที่ป.ปลาไม่ได้ประกาศรับซื้อแอดมินรับผิดชอบเต็มเต็ม <laughs> โอเคเนาะอ่ะก็สนุกสนุกกันไป เอฟ ซี ฮะนะสนุกสนุกกันไปใกล้สงกรานต์แล้วสำหรับนักสะสมที่ส่งเหรียญขายตอนนี้โอ้โหส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันจ้าละวันเลยเป็น ง่ายๆเลยในรอบสองปี เอฟ ซี ฮะนะสงกรานต์ปีนี้ก็ก่อนเข้าสงกรานต์มีมีนักสะสมหลายคนหลายท่านเลยส่งรูปเหรียญมาตรวจสอบประเมินราคาบ้างก็โทรมาบ้างก็ไลน์มา เอฟ ซี ฮะสนุกสนานกันเลยแอดมินทำงานหนักนิดนึงคาดว่าน่าจะไม่เพียงพอในการตอบกลับ แอดมินจะทำงานไหวหรือเปล่าช่วงนี้นะเพราะใกล้สงกรานต์กันแล้วเหลือเท่าไหร่เนี่ยนะไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาฮะใครก็อยากกลับไปหาครอบครัวก็อ้าวมีเหรียญสะสมไว้เยอะอลองติดต่อช่องของป.ปลาดูซิอะไรประมาณนั้นคิวเยอะมาก เอฟ ซี อาจจะต้องตกหล่นกันอย่างแน่นอนเลยเนาะก็ป.ปลาก็กราบขอโทษประทานอภัยตรงนี้ด้วยเอาละ วันนี้เราได้มากันสองชิ้นใหญ่ๆสองถุงซิปใหญ่ๆเลย เอฟ ซี ฮะอ่ะ ถุงแรกเปิดออกมาละดูทีละถุงเนาะดูซิว่าถุงแรกส่งอะไรมาป.ปลาขออนุญาตเปิด ปึ๊ดเลยนะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าป.ปลาใส่ถุงมืออาจจะกรีดเหรียญไม่ค่อยถนัดเท่าใดนัก ปึ๊บอืม อ่ะดูไว้ เอฟ ซี ฮะนะดูไว้เหรียญแบบไหนขายได้ไม่ได้ฮะปัจจุบันวันนี้ใช่ว่ามีเหรียญคามือฮะจะขายได้กันซะทุกเหรียญทุกชนิดราคาไปก็ไม่ใช่ เอฟ ซี ฮะนะเราต้องเข้ามาศึกษาด้วยนะเราชอบช่องไหนเราติดตามช่องไหนอยู่ป.ปลาก็แนะนำฮะสังเกตดูฮะศึกษาในช่องของเขาว่าเขาซื้อเหรียญแบบไหนโอเคเนาะ แต่ละช่องแต่ละพื้นที่ซื้อและขายเหรียญไม่เหมือนกันนะอย่างช่องของป.ปลาก็ผุบผุบโผล่ลุ่มลุ่มดอนดอนฮะนะซื้อวันนี้พรุ่งนี้อาจจะหยุดไว้ก่อนบ้างอะไรบ้างนะ เพราะว่าบางครั้งเหรียญเข้ามามากแบบเนี้ยนะเหรียญเข้ามามากช่องของปอปามีนักสะสมที่คอยแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปานั้นยังไม่มากพอกับนักสะสมที่ส่งเหรียญขายเอาง่ายๆนะคนส่งเหรียญขายมากกว่าคนซื้อเหรียญในช่องของปอปาฉะนั้นเหรียญบางละบางที่ราคาบางรายการบางวาระปอปาอาจใช้แอดมิน drop ไว้ก่อนนะรอให้จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญที่ราคานั้นออกไปก่อนให้หมดนึกออกไหมฮะจึงจะรับใหม่ใช่ว่าจะรับมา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 ซะทั้งหมดเพราะว่าย้ำนะฮะ ผู้ขายเหรียญในช่องของปอปามากกว่าผู้เข้ามาแบ่งปันเหรียญชัดเจนเนาะไม่ใช่ปอปาเล่นตัวนะฮะเรื่องธรรมดาช่องของปอปารับซื้อเหรียญซื้อเข้าขายออกจะไม่ดองเหรียญไว้มาก เอฟ ซี ฮะ นี่คือห่อแรกที่เราได้รับจากนักสะสมเขตลาดพร้าว เปิดหัวกันด้วย เอฟ ซี ฮะเปิดหัวเปิดตัวกันด้วยเหรียญผลิตน้อยหายากลำดับที่สองฮะต้องพึ่งกันไกลเลย เอฟ ซี จ๋านี่คือเหรียญที่ปาปาเปิดในคลิปนี้เป็นเหรียญแรกเปิดหัวกันด้วยเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่สอง เอฟ ซี ฮะก็เหรียญนี้อ่ะ ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมกันค่อนข้างอ่าต่อเนื่องเลยนะต่อเนื่องเลย เอฟ ซี ฮะ อืมเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว เอฟ ซี นะเหรียญนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วเป็นเหรียญปกติธรรมดาผ่านการใช้งานปกติธรรมดา เอฟ ซี ฮะปะปาก็เริ่มซื้อกันตั้งแต่สี่ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ประมาณนี้ไม่ผ่านการใช้งานผิวเหลืองทองจริงๆ เอฟ ซี ฮะผิวเดิมจริงๆก็จะราคาสูงถึง อาจถึงห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะโอเคฮะแต่เหรียญนี้ผ่านการใช้งานนะฮะปะปาดูแล้วหลังจากนั้นเรามาดู เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นวาระแรก ของราชยี่สิบห้าปี รัชกาลที่เก้า เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญสิบบาทที่ลึกซึ่งมีขนาดเล็กผลิตออกมาจากเนื้อเงินนะหลังจากนั้นอีกหลายวาระสิบบาทที่ระลึก เอฟ ซี ฮะจะผลิตออกมาจากเนื้อนิกเกิลนี่คือวาระแรกวาระเดียวที่ผลิตออกมา ในรูปแบบของโลหะเงินสำหรับสิบบาทที่ลึก เอฟ ซี ฮะเขามีขนาดเล็กด้วยนะแบบนี้มีขนาดเล็กกว่าหลังจากนั้นมาดู เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญ นี่คือเหรียญที่ได้รับความนิยมได้รับความนิยมแต่ช่วงนี้ เอฟ ซี ฮะใช้คำว่าช่วงนี้นะฮะนะ ก็ รู้สึกว่าจะ drop ๆกันพอสมควรสำหรับเหรียญห้าบาทที่ลึกแต่ว่าปอปาบอกเลยนะฮะห้าบาทที่ลึกครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกยังไงก็เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่หนึ่งจำนวนการผลิตเพียง สองแสน กว่าเหรียญ ปอปาก็ กักกักตุนตุนไว้แล้วก็แบ่งปันออกไปบ้างช่วงนี้ราคาไม่แรงราคา drop ลงมากเลย เอฟ ซี ฮะนะราคา drop ลงมากว่าบางบางครั้งเนี่ยนักสะสมเนี่ยเขาจะหันเหไปเล่นเหรียญอื่นไงนะเพราะมีกระแสเหรียญอื่นบ้างอะไรบ้างเขาก็จะตัดตัดไปเล่นเหรียญอื่นก่อนนะเหรียญนี้ก็อาจจะพักยกไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ยังไงเขาก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่อย่างที่ปาปาบอกไปฮะก็อาจจะหันเหไปตามกระแสเขาไปเล่นเหรียญอื่นกันก่อนนะคำว่ากระแสนึกออกไหมฮะฉะนั้นเหรียญนี้ก็อาจจะ อ่ายังไม่มีนักสะสมจองกันมากต้องการกันมากนะก็อาจจะ drop จะหยุดไว้ก่อนโอเคนะฮะวางไว้ปุ๊บตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นไอ้นี่คือเหรียญอะไรกันเอ่ยเดี๋ยวปาเปิดปุ๊บตรงนี้ก่อนเนาะใช่ไหมเอ่ยอย่างนี้ได้ไหมได้ไหม เอฟ ซี โอเคเนาะอ๋ออันนี้ก็เป็นเหรียญของราชเช่นเดียวกันนะฮะอ่ะเหรียญของราชวันนี้เราได้มาถึงสี่เหรียญราคาไม่แรง เอฟ ซี ครับปาปาพูดเต็มปากเต็มคำเลยนะนะไม่แรงช่วงไหนก็บอกว่าไม่แรงที่ปาปาบอกฮะเขาอาจจะหันเหไปเล่นเหรียญรายการอื่นก่อนนึกออกไหมฮะเพราะว่าปัจจุบันวันนี้กระแสเหรียญค่อนข้างแรงใช่ไหมเออการนำเสนอของช่อง YouTube เนี่ยจะซื้อจริงขายไม่จริงซื้อจริงอะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องไปสังเกตดูเอานะโอเคเนาะอ่ะอย่างปาปานี่รับซื้อเข้าเหรียญละร้อยกว่าบาทจนไปถึงเราๆแทบจะไม่ถึงสองร้อยใน เอฟ ซี นะถ้าช่องไหนเราก็ต้องติดตามดูด้วยนะก็บางครั้งบางช่องเขาก็มาทำเอายอดวิวนี่ปาปาพูดเต็มปากเต็มคำแล้วพูดถึงชนิดเอาพูดถึงสมมุติ เอฟ ซี ฮะก็เลยทำให้นักสะสมนั้นสับสนอยู่บางทีกระแสเหรียญใช่ไหมฮะอ่ะก็อาจจะให้คนนั้น หันเหไปเล่นเหรียญอื่นตามกระแสไปก่อนจริงเท็จแค่ไหนไม่รู้อะไรประมาณนั้นนะก็เลยต้องมา drop เหรียญบางเหรียญไว้เพราะเขาเขาหยุด เขาหยุดการซื้อขายกันเขาหยุดการซื้อจากช่องของป้าปาอะไรประมาณนี้ก็มีอะไรอีกมากมาย เอฟ ซี ฮะนะก็มีอะไรอีกมากมายอย่างป้าปาซื้อเข้าขายออกเนี่ยต้องต้องตรวจสอบ การซื้อขายในช่องของป้าปาวันต่อวันเหมือนกันนะโอเคเนาะหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะเรามาดูเหรียญ อ่ะอันนี้หนึ่งร้อยบาทที่ลึกสภาพถือว่าใช้ได้เลย เอฟ ซี ฮะช่วงนี้ก็เงียบๆนิ่งๆไปนิดนึงเหมือนกันนะ เงียบๆนิ่งๆไปเหมือนกัน เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญห้าสิบบาทที่ลึก ที่ระลึกห้าสิบปีโรงเรียนนายเรืออากาศบอกตามตรงเลยนะฮะห้าสิบบาทที่ระลึก ช่วงนี้เงียบๆไปแต่ว่าสักวันหนึ่งนะเหรียญที่เคยมีชื่อเสียงเคยได้รับความนิยมแล้วยังไงเดี๋ยวเขาก็กลับมาช่วงนี้ ช่วงนี้หลายคนหลายท่านน่าจะเก็บเงินกันนะคนที่เขาซื้อเหรียญไปสะสมหรือว่าพ่อค้าแม่ขายที่เขาซื้อเหรียญไปแบ่งปันไปขายต่ออะไรประมาณเนี้ยนะเขาก็ต้องเตรียมเงินนะฮะกับกับภูมิลำเนาไปเยี่ยมครอบครัวบ้างอะไรบ้างก็เท่าที่ปาปาสันนิษฐานเองนะจริงเท็จแค่ไหนปาปาก็ไม่มั่นใจแต่การสันนิษฐานนะเนาะอ่ะก็โอเคน่าจะมีประมาณนั้นบ้างเพราะว่าการซื้อเหรียญช่วงนี้จะ drop ๆลงบอกตรงๆให้ เอฟ ซี นะก็จะ drop ๆลงกันบ้างเนาะทุกคนก็ต้องจำกัดเงินไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ยต่อมา เอฟ ซี ฮะนี่เปิดเปิดเปิดห่อที่สองนะนะนะเนี่ยมีมีมาสองสองสองห่อใช่ไหมอ่ะมาดู อ๋ออันนี้มาละ เอฟ ซี ฮะนะมาละ นักสะสมขั้นเทพเขาส่งให้ปาปาอีกแล้ว เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวปาปาตรวจสอบให้นะถ้าถ้าถ้าเดาไม่ผิดเหรียญนี้คือเหรียญ อ่าห้าบาทคุดตรงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าน่าจะเป็นโค้ดยี่สิบห้าเดี๋ยวปาปาตั้งกล้องก่อนเมื่อกี้ตรงหรือเปล่าทำรายการจะจะจบละ <laughs> โอเคตรวจตรวจสอบตรวจสอบสามเหรียญนี้ก่อน เอฟ ซี ฮะนะเหรียญใหม่ดูไม่ยากเดี๋ยวปาปาดูโค้ดให้ โอเคฮะโค้ดยี่สิบห้าหนึ่งเหรียญ นิ่งแป๊บหนึ่ง เอฟ ซี ฮะ โค้ดยี่สิบห้าสองเหรียญ โค้ดยี่สิบห้า สามเหรียญ เอฟ ซี ฮะเป็นโค้ดยี่สิบห้าจริงๆเท่าที่ความสามารถปะปามีวิธีดูอยู่ เอฟ ซี ฮะมีนักสะสมนั้นส่งโค้ดยี่สิบแปดมา โค้ดยี่สิบแปดกับโค้ดยี่สิบห้าเดี๋ยวปอปาบอกตำหนิชี้จุดให้ดูว่าดูยังไง เอฟ ซี ฮะบางครั้งดูตรงๆส่องส่องกล้องแล้วเนี่ยยังแยกยากเลยยากนะฮะนักสะสมก็บอกเขาเป็นโค้ดยี่สิบห้าส่งมาแล้วเป็นโค้ดยี่สิบแปดเดี๋ยวปอปาพาดูว่าดูยังไง เอฟ ซี ฮะโค้ดยี่สิบห้ากับยี่สิบแปดนี่ใกล้เคียงกันถ้าหากว่าไม่รู้จุดดู เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวปอปาพาดูดีกว่าเนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะคนที่รู้แล้วเขาก็อาจจะจะเก่งกว่าปอปาก็มีไม่ใช่ไม่มีนะฮะเขาศึกษามาก่อนปอปาก็มีหลายปีที่ผ่านมาอันนี้เป็นเหรียญจบจากจบจากโค้ดยี่สิบห้าหายากแล้ว เอฟ ซี ฮะนะหายากอันดับที่สอง ตั้งแต่ปอปาทำรายการมาปอปาพอใจเป็นอย่างมากเลย เอฟ ซี ฮะเมื่อก่อนไม่เป็นนะไม่เป็นช่อง YouTube เนี่ยศึกษาเหรียญนี้มาอยากได้มาก เป็นเหรียญหายากในตำนานนะก็ที่เรารู้กันอยู่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่ทำรายการมาโหเข้ามาใช้ได้เลย เอฟ ซี ฮะก็ปอปาก็รู้สึกดีใจนะที่นำเหรียญนี้มาช่องของปอปาได้ อ่ะจบละหลังจากนั้นมาดูเหรียญอันนี้ห้าสิบบาทที่ระลึก อุ๊ย เอฟ ซี ฮะห้าสิบบาทที่ระลึกนะโอเคไหมเนี่ยเอาหน้าเก็บสะสมนะห้าสิบบาทที่ระลึกนะหรือว่าจะเป็นร้อยบาทที่ระลึกก็ตามหน้าเก็บสะสมเก็บให้ครบชุดนะเป็นจุดเด่นสำหรับตัวเองนะ ก็ยังไงนะสอนตัวเองเป็นคนมีความสามารถความอดทนความเยือกเย็นสำหรับใครที่เก็บเหรียญครบชุดได้ เอฟ ซี ฮะเก็บเหรียญเนี่ย ถ้าขาดทุนนะ ก็ขาดทุนน้อยมาก ใช้ขาดทุนระดับ โอ้โหถ้าศึกษาด้วย เอฟ ซี ฮะเชื่อเลยว่าขาดทุนเนี่ยก็ขาดทุนไม่มากถ้าเราไปเล่นอย่างอื่นเนี่ยขาดทุนเยอะ ขาดทุนเยอะเลยแหละนะ แต่ต้องศึกษาด้วยนะฮะนะต้องศึกษาด้วยราคาของเหรียญด้วยแล้วก่อนจะเก็บสะสมอะไรไว้เนี่ยต้องศึกษาราคาจำนวนการผลิตแล้วก็ชื่อเสียงเขาเคยเขาเคยโด่งดังมาไหมอะไรมันก็ต้องศึกษาด้วย เอฟ ซี ฮะไม่ใช่แบบเราจะไปเก็บเหรียญ <coughs> โทษที เอฟ ซี <coughs> ไปเก็บเหรียญหนึ่งบาทที่ลึกวาระย่อยๆล่ะนะไปเก็บเหรียญหนึ่งบาทที่ลึกวาระย่อยๆถ้าเป็นแบบอ่าเยอะแยะมากมายเลยเงี้ยนะเพราะว่าก็ต้องศึกษาด้วยว่าเหรียญไหนจะมีอนาคตเหรียญไหนที่เคยมีชื่อเสียงมาแล้วแล้วก็ต้องต้องศึกษาด้วยนะเผื่อว่าอีกห้าปีสามปีสิบปีข้างหน้าเนี่ย เขาจะมีราคาดีกว่าเดิมหรือไม่ก็ราคาไม่ตกมากไปกว่าเดิมโอเคนะฮะเนาะอ่ะต่อมา เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญหน้าเหรียญหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะ อ่ะ โอเคไหมปอปาฝากเลยนะฮะวิงวอนเลยชักชวนเชิญชวนเลยเก็บสะสมนะฮะเหรียญที่ระลึกเนี่ย นะเหรียญที่ระลึกนี่มีเสน่ห์มากนะฮะ เอฟ ซี นะ โอเคไหมนี่สองเหรียญก็คือเป็นวาระเดียวกันเลยนะเอาปาเทเททิ้งก่อนเนี่ย เอฟ ซี ฮะเป็นวาระเดียวกันเลยด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้โอเคไหมเนี่ยนะหน้าเก็บสะสมอันนี้แสนกว่าเหรียญเองนะ เอฟ ซี นะเข้าใจฮะจะปัจจุบันนี้ราคาเขายังไม่แรงนะราคาเขายังไม่แรงแต่ว่าสักวันหนึ่งล่ะนะขนาดเหรียญอ่าหมุนเวียน ผลิตออกมาต้องระดับ สามร้อยล้านสองร้อยล้านยังซื้อขายกันได้เลยใช่ไหมปัจจุบันนี้นับภาษาอะไรกับเหรียญที่ผลิตออกมาแค่แสนสองแสนเหรียญฉะนั้นก็เก็บขาลงได้ราคาขาลงเก็บได้เก็บเลย เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นเหรียญสุดท้ายปิดท้ายรายการฮะปิดท้ายรายการด้วยเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึก อ่ะเรียกกันสั้นๆง่ายๆเลยฮะสิบบาทเอเปก นะ ใครที่มีประปารับซื้อก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมค่อนข้างจะ ตั้งแต่ปอปาทำรายการมาก่อนเอาแค่ปอปาทำรายการมาแล้วกันสองปีก็ยังได้รับความนิยมกันอยู่นักสะสมยังเล่นหากันอยู่โดยเฉพาะเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานโอเคนะฮะ คุณค่าทางจิตใจเหรียญจะผลิตมาก หรือเหรียญผ่านการใช้งานแล้วถ้าหากเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเหรียญสร้างเป็นชุดเหรียญที่ลึกเนี่ยผ่านการใช้งานก็น่าเก็บสะสมถ้าเราคาดว่าคิดว่า สะสมแล้วเป็นคุณค่าทางจิตใจของเรานะโอเค เอฟ ซี ฮะเพราะว่า ยังไงดีอะขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะหากเราต้องการสะสมไม่ต้องการเก็บสะสมวันนี้เพื่อไปซื้อขายวันพรุ่งนี้มาเลยได้กำไรมากมายบางคนบางท่านก็มี มีอะไร เอฟ ซี ฮะเขาเรียกมีฐานะเนี่ย มั่นคงอยู่แล้วการสะสมเหรียญเนี่ยปอปาบอกเลยนะฮะ อย่างเช่นเหรียญที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทไล่มาจนถึงหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะจะผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่าน ปอปาบอกในการลงทุนซื้อเหรียญไปเก็บสะสมเพื่อคุณค่าทางจิตใจเนี่ย ปอปาว่าลงทุนน้อยมากเลยนะ ถ้าหากเราลงลงทุนผิดๆไป ซื้อผลหวังวัดดวงกันบางคนก็วัดกันมาใช่ไหมใช้คำว่าวัดดวงเนี่ยเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว ถ้าลองไปคูณไปลองไปคูณที่ฮะว่าเราเสียเงินไปตั้งเท่าไหร่แล้วใช่ไหมอย่างเหรียญเนี่ยซื้อ ปีหนึ่ง ช่วงเราจะขายเกิดขาดทุนใช่ไหม ขาดก็ขาดไม่มากดีไม่ดีเสมอตัวมากไปกว่านั้นอาจได้กำไรนะเชยชมเสร็จแล้วชื่นชมเสร็จแล้วเราได้เหรียญใหม่เข้ามาทดแทนเราอยากจะแบ่งปันขายออกหมุนเวียนเปลี่ยนมือเราก็ขาดทุนน้อยมากเพราะว่ายังไงเขาก็ขายได้พูดถึงว่าการสะสมเหรียญนะฮะโอเคเนาะปอปาก็มีเล็กๆน้อยมาฝากท้ายคลิปกันบางคลิปวิดีโอเนาะก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญจังจังหวัดกรุงเทพมหานครเขตลาดพร้าวเนาะปอปาฝากขอบคุณละแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยวันนี้เราก็ได้เหรียญมาประมาณป่านนี้ เอฟ ซี ฮะ นี่คือเหรียญที่ถ้าพูดจริงๆแล้ว เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมาทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าบางรายการนั้นจะถูกนักสะสมมองข้ามไปเป็นระยะระยะเพราะว่าอาจจะมีกระแสเหรียญอื่นเข้ามาทดแทนฉะนั้นบางเหรียญตรงนี้ก็อาจจะ drop ลงแต่ว่าปอปาชี้แจงว่าเหรียญตรงนี้เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะโอเคนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ